พลองแก้มอ้นคืออะไร ต้นพลองแก้มอ้นมีชื่อทางวิทยาศาสตร์ว่า Rhodamnia dumetorum ดี ซี Murr and แอล เอ็ม Perry มีชื่อพ้องทางวิทยาศาสตร์ว่า Eugenia dumetorum ดี ซี หรือ Myrtus dumetorum Poir หรือ Myrtus trinervia Lour หรือ Neritriis trinervia Lour Springs หรือ Opinia trinervia Lour Raf หรือ Rhodamnia siamensis Krebs จัดอยู่ในวงชมพู่หรือเมอร์ทาซีน ต้นพลองแก้มอ้นมีชื่อท้องถิ่นอื่นว่า ก้นถ้วย พลวดหม้อ พลองแก้มอ้น พลองขี้ไต่ พลองขี้อ้น พลองเสม็ดเป็นต้น ต้นพลองแก้มอ้นจะเป็นพรรณไม้พุ่มหรือไม้ยืนต้นขนาดเล็ก ลำต้นตั้งตรง มีความสูงได้ประมาณ หนึ่งถึงหนึ่งจุดห้า เมตร กิ่งก้านเป็นรูปทรงกระบอก มีขนสั้นสีเทา ส่วนกิ่งแก่เปลือกต้นเป็นสีน้ำตาล ผิวเรียบ พบขึ้นตามป่าเต็งรัง ป่าทุ่งหญ้า ป่าที่ลุ่มต่ำและในป่าพรุทางภาคตะวันออกเฉียงใต้ และทางภาคใต้ ตั้งแต่ความสูงระดับน้ำทะเล จนถึง หกร้อย เมตร ใบต้นพลองแก้มอ้น ใบเป็นใบเดี่ยวออกตรงข้าม ลักษณะของใบเป็นรูปไข่ รูปรีแคบ หรือรูปหอก ปลายใบเรียวแหลม โคนใบมน ส่วนขอบใบเรียบ ใบมีขนาดกว้างประมาณ สามถึงห้า เซนติเมตร และยาวประมาณ สี่ถึงเจ็ด เซนติเมตร เนื้อใบเหนียวคล้ายแผ่นหนัง ผิวใบด้านบนมักเรียบเกลี้ยงเป็นมัน ส่วนด้านล่างมีขนนุ่มสีเทา หรืออาจเกลี้ยง มีเส้นใบออกจากฐานสามเส้น มองเห็นได้ชัดเจนทั้งสองด้านของใบ ก้านใบมีขนยาวได้ประมาณ ศูนย์จุดห้า ถึง หนึ่ง เซนติเมตร ดอกต้นพลองแก้มอ้น ออกดอกเป็นช่อตามซอกใบหรือเกือบปลายยอด ตาดอกเป็นรูปลูกแพร ขนาดประมาณ เจ็ดคูณ สามจุดห้า มิลลิเมตร ก้านช่อดอกยาวประมาณ หนึ่ง เซนติเมตร อาจมีดอกประมาณ หนึ่งถึงสาม ดอก หรือเป็นกระจุก หรือเป็นกระจุกซ้อน ดอกมีขนาดเล็ก กลีบดอกมีลักษณะเป็นรูปไข่กลับ ขนาดประมาณ หก มิลลิเมตร มี ห้า กลีบ ด้านนอกมีขนสีขาว ส่วนกลีบเลี้ยงดอกมี ห้า กลีบ ดอกมีเกสรเพศผู้จำนวนมาก ขนาดประมาณ สี่ถึงห้า มิลลิเมตร วงกลีบเลี้ยงเป็นรูปไข่ ขนาดประมาณ หนึ่งจุดห้า ถึง สอง มิลลิเมตร มีขนนุ่ม ฐานดอกเป็นรูปถ้วย ขนาดประมาณ สี่ มิลลิเมตร มีขนนุ่มสีขาว มีรังไข่อยู่ใต้วงกลีบ จะออกดอกในช่วงประมาณเดือนมิถุนายนถึงเดือนกรกฎาคม ผลต้นพลองแก้มอ้น ผลเป็นผลสด ลักษณะของผลเป็นรูปทรงเกือบกลม มีขนาดกว้างประมาณ หก มิลลิเมตร และยาวประมาณ แปด มิลลิเมตร มีขนนุ่ม มีกลีบเลี้ยงติดคงทน ผลเป็นสีเขียวแดง เมื่อสุกแล้วจะเปลี่ยนเป็นสีม่วงดำ ภายในผลมีเมล็ดหลายเมล็ด เมล็ดมีลักษณะเป็นรูปเหลี่ยม ขนาดประมาณ สี่ มิลลิเมตร ประโยชน์และสรรพคุณของต้นพลองแก้มอ้น หนึ่ง ผลสุกใช้รับประทานได้ สอง ผลต้นพลองแก้มอ้น ใช้ปรุงเป็นยาต้ม แก้แผลเปื่อย รักษาโรคเหงือก สาม รากพลองแก้มอ้น ใช้ต้มกับน้ำ ดื่มเป็นยาแก้ไข้ สี่ ตำรายาไทยจะใช้เปลือกต้น และใบพลองแก้มอ้น เป็นยาฝาดสมาน รักษาบาดแผล ขอกล่าวขอบคุณข้อมูลทั้งหมดจากเว็บไซต์เมดไทย หากมีข้อมูลหรือการพูดที่ผิดพลาดประการใด ทางเราต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วย